มะนาว ที่ไม่เคยติดลูกนะคะ อันนี้ฉีดโสมแดงกับอะมิโน นะคะ ลูก ดกมากค่ะ ดกมาก เอาให้เห็น อันนี้คือในสวนนะคะ สวนข้างบ้าน ลูกมะนาว อย่างดกนะ มีลูกไล่เลี่ยกัน อย่างดกค่ะ อย่างดก กล้องไปตรงไหนก็มีแต่ลูกมะนาวนะคะ ถ้ายังจะติดดอก ติดดอกติดลูกอีกเยอะเลย เนาะ ทั้งต้นค่ะทุกท่าน ทั้งต้น อยากให้ทุกท่านเห็นมั่นใจกับอะมิโนเราได้เลยนะคะ โสมแดงอะมิโน ฉีดพ่นได้เลยค่ะ สุดยอด สุดยอดค่ะ